ไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆ BENZ E สองร้อย ปี สองพันสิบเอ็ด จดปี สองพันสิบสอง สีเทา รถสภาพดีๆ สวยกริบพร้อมใช้งาน ต้องบอกว่ารถราคานี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคาอยู่ เจ็ดแสน ต้นๆนะครับ วันนี้นะครับ ลดแน่นอน และต้องบอกว่าต้องรีบนะครับ มีแค่คันเดียว รถที่ข้างในยังใหม่กริบเหมือนรถใหม่ สภาพสีภายนอกพร้อมใช้ เงางามสวย รถประวัติดีไม่มีชนหนัก เครื่องดีสภาพดีเกียร์ดี วันนี้จัดไปในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ต้องบอกว่าเรามีทีมงานให้คำแนะนำทั้งจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับ ยินดีให้บริการ ใครสนใจ ทักมาก่อนได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รถสวยๆ ดีๆ คุณภาพรถเบนซ์ใหม่ๆ แบบนี้ มีไม่มากครับ รีบตัดสินใจเลยไม่ว่าจะเป็นนักสะสม หรือคนที่ เน้นรถยุโรปสวยๆนะครับ รีบจัดเลยนะครับ ขอบคุณครับ